ทุกคนคะ วันนี้แฟงมีร้านทำผมย่านใจกลางเมืองมาฝากไว้ให้อีกหนึ่งที่นะคะ ซึ่งตัวนี้ร้านก็จะอยู่ย่านพระราม 4 เอกมัยสุขุมวิทค่ะ บอกเลยว่าปล่อยเซ้งในราคา 700,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้รวมอุปกรณ์แล้วก็รวมค่ามัดจำแล้วด้วยนะคะ ภายในร้านของเราก็ตกแต่งไว้สวยงามนะคะ เซ้งแล้วพร้อมดำเนินกิจการต่อได้เลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะมีถึง 80 ตารางเมตรเลยค่ะ มีห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็มีเตียงสระผมนะคะให้ถึง 2 ตัวเลยค่ะ เก้าอี้สำหรับทำผมให้อีก 6 ที่นั่งนะคะ เครื่องอบไอน้ำแล้วก็เครื่องดัดดิจิตอลนะคะ เป็นของแบรนด์ดังนำเข้าจากเกาหลีค่ะ เซ้งพร้อมอุปกรณ์นะคะ ภายในร้านทั้งหมดเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ 0993629624 ได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังต้องการลงทุนทำธุรกิจนะคะ พร้อมมีรายได้เข้ากระเป๋านะคะ หรือสำหรับช่างทำผมนะคะ อยากมีร้านเป็นของตัวเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าลงทุนมากๆเลยค่ะ แฟนขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ